สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิป 12 ราศี แต่คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของดาวอังคารเนี่ยจะโคจรถอยหลังไปอยู่ที่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ 25 เนี่ย ดาวอังคารเนี่ยจะ โคจรถอยหลังจากราศีกรกฎกลับไปที่ราศีมิถุนอีกครั้ง แล้วกลับมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ 1 เมษายน แต่ทีเนี้ยในคลิปเนี้ยจะเป็นของชาวราศีธาตุดินทั้งหมด ก็จะประกอบด้วยมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วเดี๋ยวนะทำสแตมป์เอาไว้ให้ ก็ไปกดตรงที่ใต้คลิปที่เขียนว่าเพิ่มเติมนะเข้าไปดูว่า แต่ละราศีในช่วงเวลาไหน แล้วก็เข้าไปกดฟังของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ลงที่ราศีมังกรก่อน วันที่ 25 มกราคมเนี่ยดาวอังคารเนี่ยจะโคจรถอยหลังจากราศี กรกฎไปที่ราศีมิถุน อยู่ที่ราศีมิถุนจนถึงวันที่ 1 เมษายน 2568 และทีนี้ดาวเจ้าเรือนราศีมิถุนคือดาวพุธ อังคารอยู่ในเรือนพุธเนี่ย เขาเรียกคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้ง เราก็มาดูว่าของชาวราศีมังกรเนี่ยดาวอังคารเป็นเรื่องอะไร ชาวราศีมังกรเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกับเรือนราภะ มาอยู่ในเรือนอริ พันธุอยู่ในอริเนี่ยนางก็มองว่าในเรื่องถ้าเรามองในมุมบวกก่อนนะ ในเรื่องของครอบครัวคุณเอง หรือจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินต่างๆเนี่ยบางที เราก็ต้องมีความ เรียกว่า ต้องมีการพูดจากันที่ดีๆ มีการปรึกษาหารือกันนะคิดว่านะไอ้เรื่องพวกแบบ ตรงกันบ้างก็ ไม่ต้องแบบ มาก็ได้พูดในทางที่ไม่ดีใส่กันอย่างเงี้ย ในการดำเนินชีวิตของครอบครัวคุณน่ะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร คือพูดจากันดีๆ ก็พูดจากันดีๆซึ่งกันและกันไม่พูดจาไป กระทบกระทั่งให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ อันนี้คือในเรื่องของในมุมบวกนะ คือทุกอย่างในครอบครัวเนี่ยนะคิดว่าถ้ามีปัญหาอะไรกันนะนั่งจับเข่านั่งคุยกันค่ะ มันจะได้มีปัญหาทางออกเกิดขึ้นได้นะทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มุมลบหมายถึงปัญหาอุปสรรค โรคภัย คือคนในครอบครัวคุณเองเนี่ย อาจจะไม่สบายก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่เนี่ยปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย แต่ละครอบครัวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ มันอาจจะเกิดจากเรื่องของอะไรล่ะ ของแต่ละคนก็ต้องไปดูตามนั้น และทีเนี้ยดาวพันธุมันก็เป็นเรื่องของบ้านรถที่ดิน หรือในที่ทำงานเองก็ได้ค่ะ มันรวมได้หมด บางทีมันอาจจะมีก็ได้ อาจต้องมีการ รีโนเวทซ่อมแซมบ้านไหม ซ่อมแซมรถเกิดขึ้นไหม ในช่วงที่ดาวอังคาร ย้ายไปอยู่เรือนพุธอย่างเงี้ย อันนี้คือต้องดูนะว่าแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรนะ แต่ทีนี้นะเราว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการจะซ่อมบ้าน หรือซ่อมรถ หรือจะมีการ ทำอะไรพวกนี้ปีกับการซ่อมทั้งหลายนะคิดว่าคุณก็ต้องดูกันให้ดีๆในการซ่อมต่างๆเนี่ย นะคิดว่า ดูเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีๆอย่างเช่นถ้าคุณจะซ่อมบ้าน คุณซ่อมบ้านคุณก็ต้องดูว่า คุณไปจ้างช่างเนี่ย เขามาทำบ้านซ่อมบ้านคุณก็ต้องไปดู ช่างที่ มีก็ได้ มีบริษัทที่แบบดูแล้วมันมั่นคงหน่อย อย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูให้ดีๆแล้วก็เวลางั้นเขาเบิกจ่ายเบิกอะไรคุณไปทำเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเบิกเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ย ไม่ใช่ว่าเราไปจ้างสมมติไปจ้างช่างชาวบ้านบางทีเขาเบิกเราเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราทำอะไรให้เป็นก็ต้องดูกันดีๆนะก็บอกว่าถ้าอยากจะซ่อมบ้านช่วงนี้เลื่อนออกไปก่อนไหมบางทีเนี่ยมันจะได้มีปัญหาเกิดขึ้น รอให้หลังวันที่1เมษาไปก่อนก็ได้ เรื่องพวกนี้มันน่าจะ เรื่องเอกสารสัญญาเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นไม่มีความผิดพลาดอาจจะมีการไม่มีการโกงเกิดขึ้นก็ได้ หรือแม้กระทั่งดาวอังคารเนี่ย เขาเรียกว่า เหมือนพวกขโมยก็ได้นะเป็นตัวแทนโจรอะไรก็ได้ มาโกยของอะไรในบ้านไหมต้องดูดีๆนะคะเพราะแต่ละคนเนี่ย หน้างานเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วคุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนใช้กันว่า ถ้าดาวอังคาร เดิน มาอยู่ตำแหน่งเนี้ยจนถึงวันที่1เมษายนเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ละคนเนี่ยเป็นเรื่องอะไรก็ได้หรือแม้กระทั่งการติฉินนินทาการใส่ร้ายป้ายสีการอิจฉาริษยา คนในครอบครัวกันเองเนี่ยมันก็มีนะต้องบอกงี้แต่อาจจะเป็นบางครอบครัวที่มีเรื่องนี้ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนาะถ้าใครเขาจะ ว่าตัวคุณหรืออะไรเราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปตอบโต้ปัญหาเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นหรือคนในครอบครัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่สบายก็ได้ค่ะถ้าไม่สบายเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้ แขนขา ปาก ท้องกระเพาะหรือออฟฟิศซินโดรม อันนี้ก็ต้องดูนะคะแต่ละคนทีนี้ดาวอังคารเองเป็นดาวเจ้าเรือนราภะมาอยู่เรือนอริ ราภะอยู่ในอริเนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะต้องออกไปสู้ออกไปเหนื่อย ออกไปดิ้นรนน่ะขยันอดทนที่จะหามาซึ่งลาภผลเนี่ยอันนี้ถ้าคุณทำนะ คุณก็จะได้มีลาภผลเข้ามาแต่ลาภผลของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ยสมมติมีคนเข้ามาจ้างคุณไปทำอะไรเงี้ย ก็คุณไปทำคุณก็ได้เงินแต่ถ้าเขามาจ้างคุณคุณไม่ไปทำมันก็ไม่ได้เงินเพราะว่าดาวอังคารเป็นตัวแทนของความขยันความอดทน และก็อย่าใจร้อนสิ่งต่างๆเนี่ยนะคิดว่าคุณน่ะสามารถบริหารจัดการกันได้นะ แต่ถ้ามองในมุมลบปุ๊บเนี่ย อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยบางทีบอกไว้ว่าไม่มีลาภก็ได้ หลักๆเลยคืออยู่ที่เนี่ย ความขยันความอดทนของคุณนะถ้าคุณขยันคุณอดทนคุณก็มีลาภแต่ถ้าคุณ ไม่ขยันไม่อดทนแบบที่ยกตัวอย่างให้ฟังมีคนมาจ้างคุณทำงานเนี้ยคุณไม่ไปคุณก็ไม่ได้ลาภใช่ไหมแต่ถ้าคุณไปคุณก็ได้นะคะคืออยู่ที่ตัวคนเองตัวคุณเองนั่นแหละว่าคุณจะมีความขยันอยากจะทำหรือไม่อยากทำจะออกไป action หรือออกไปหรือไม่ action ก็ได้อันนี้คือที่แต่ละคนเลยนะคะ ทีนี้ พอวันที่ 26 กุมภาพันธ์ไปเนี่ย ดาวอังคารโคจรมนนี่คือการเดินช้าถึงหยุดนิ่งหลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์ไปเนี่ยนะคิดว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดิน หรือในที่ทำงานเองก็ได้ค่ะ อันเนี้ย มันอาจจะมีการแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ช้านะ แต่ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลหรอกค่อยๆแก้ไขไปค่ะปัญหาเนี่ยทุกปัญหามีทางออกแต่คุณเพียงว่าคุณต้องอดทนใจเย็นรอคอยหน่อย ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้นะคะ อันนี้คือต้องดูนะของชาวราศีมังกร เดี๋ยวราศีต่อไปคือของชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูที่ชาวราศีพฤษภกันบ้างวันที่ 25 มกราคมเนี่ย ดาวอังคารจะโคจรถอยหลังจากราศีกรกฎไปที่ราศีมิถุนจะอยู่ที่ราศีมิถุนจนถึงวันที่ 1 เมษายน 2566 ทีนี้ดาวเจ้าเรือนราศีมิถุนน่ะคือดาวพุธอังคารอยู่ในเรือนพุธเนี่ยเรียกคู่วิวาทะคู่วิวาทคู่ขัดแย้ง เป็นเรื่องอะไรของชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นเรื่องของ ปัตตนิ กับวินาศอยู่ในเรือนกดุมภะปัตตนิอยู่กดุมภะเนี่ยนะมองงี้ บางคนเนี่ยคู่ครองคุณน่ะอาจจะช่วยเหลือในเรื่องการเงิน ให้กับคุณเนี่ยพอประมาณเขาอาจจะช่วยคุณไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้นะ หรือบางคนเนี่ย ถ้ามีอาจจะมีการ ซื้อก็ได้ติดต่อประสานงานหรือซื้อของเช่นการซื้อของออนไลน์ลักษณะก็ได้เหมือนกันนะคุณอาจจะมีการซื้อ เนี่ยคุณอาจจะ ซื้อดูได้ซื้อสินค้าประเภทที่แบบคุณอยากได้แล้วพอดีจังหวะมันก็ มีการลดราคาไหมมีโปรโมชั่นเกิดขึ้นไหมในช่วงนี้ ก็ต้องดูแต่คนนะ ก็มีแบบนี้เกิดขึ้นหรือบางคนน่ะคู่ครองคุณเองก็จะสามารถยังหาเงินได้แต่หาได้เนี่ยนะคิดว่าอย่างนี้ เขาอาจจะหาได้พอประมาณ นะ ก็ต้องดูแต่คนนะคะแล้วทีนี้ดาวอังคารเองอ่ะ น่าฝากไว้นิดนึงว่ายังอยู่ในคู่ขัดแย้งเวลาเราซื้อสินค้าอะไรนะนิดนึงนะ บางทีอ่ะระวังของไม่ตรงปกนะ ต้องดูกันดีๆนะแล้วทีนี้เราได้ของไม่ตรงปกเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปว่าใครอะไรเขา เราก็พูดจาดีๆแล้วก็ส่งของคืน ให้เขาเรียกว่าให้ส่งของคืนไป เพราะมันไม่ตรงปก อันนี้คุยกันดีๆอ่ะพูดถึงมันต้องไปพูดจาแบบไม่ดีซึ่งกันและกันมันก็ไม่ดีบางทีเนี่ยเอาพูดง่ายว่าถ้าเราซื้อของแล้วมันไม่ตรงปก บางคนมีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหเนี่ยมันก็จะว่ากันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เราไม่ต้องว่าหรอกเราคุยกันด้วยเหตุและผลก็ขอส่งของคืนไป ก็เราก็ไม่ต้องเอาก็จบกันไป หรือถ้าเราเจอเขาเรียกว่า พ่อค้าแม่ค้าที่พูดจาไม่ดีกับเราเงี้ย เราก็ต้องไม่ต้องไปโต้ตอบใดๆทั้งสิ้น มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน คือให้ใช้ว่าถ้าเรามีอะไรนะ ถ่ายวิดีโอไว้อะไรไว้เราก็ส่งไปว่าของมันไม่ตรงปก มันก็เป็นไม่ต้องไปทะเลาะกัน ปัญหาเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นนะ อันนี้ฝากไว้นิดนึง หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ย บางทีอ่ะ บางคู่อาจจะมีปัญหากันเรื่องการเงินเนี่ย อย่างเงี้ย คุณแบบว่าคุณจะให้จะขอเงินคู่ครองคุณ สัก 5,000 เขาให้คุณไม่ได้ เขาให้คุณได้แค่ 2,000 อะไรเงี้ย มันอาจจะมีการบ่นกันเกิดขึ้นก็ได้ หรือไม่อาจจะเป็นคุณไปบ่นคู่คุณเอง หรือคู่คุณอาจจะบ่นคุณก็ได้เหมือนกัน อันนี้แน่นอนว่าถ้าเป็นเรื่องของคนที่มีคู่ ไอ้คนที่ มีชีวิตคู่เนี่ย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่นนะ อีกฝ่ายหนึ่งต้องเงียบ ปัญหามันก็จะไม่เกิดขึ้น และอารมณ์ดีๆ ค่อยมานั่งคุยกันว่า เงินทำไมใช้อะไรเงี้ย แบบมาคุยกันดีๆ จัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีๆค่ะ มีอะไรกันเรามานั่งคุยกันดีกว่านะว่าอย่างนี้นะ ทุกทางปัญหามันมีทางแก้ไขทั้งนั้นแหละ ทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจริญวินาศอยู่ในกลุ่มพระเนี่ยนะมองงี้มุมบวกเนี่ยนะคิดว่าบางคนนะถ้าไม่มีสภาพ การเงินไม่คล่องตัวช่วงนี้ติดขัดอะไรคุณอาจจะได้คนใกล้ตัวคุณให้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงิน หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีคนใกล้ตัวคุณน่ะ มาปรึกษาเรื่องการเงินคุณ อาจจะมายืมเงินคุณก็ได้ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ หรือบางคนน่ะคุณอาจจะมีเงินเก็บ ที่ ไม่มีใครรู้ คุณอาจจะนำมาบริหารใช้จ่ายในช่วงที่ การเงินคุณมันติดขัดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางคนน่ะนะคิดว่าคุณอาจจะคิดเรื่องของการเงินอยู่คนเดียวเงียบๆไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวาย หรือบางคนคุณอาจจะมีเงินอะไรลับๆเข้ามาก็ได้แล้วไม่อยากให้ใครรู้คุณก็อาจจะนั่งคิดคนเดียวบริหารจัดการเงินของคุณนะอันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ยไม่น่าหมายถึงปัญหาอุปสรรค โรคภัยก็ได้ ถ้าใครมาชวนคุณลงทุนอะไร ต่อให้เป็นญาติพี่น้องหรือคู่ครองคุณเองมาชวนลงทุนเนี่ย คุณก็ดูให้ดีๆว่าการลงทุนนั้นน่ะ มันเขาเรียก มีจริงไหม ถ้ามีจริง คุณลงทุนน่ะ คุณก็ลงทุนได้ แต่ขอให้ทำที่ว่าให้ทำเรื่องของ เขาเรียกสัญญาให้เป็นลายลักษณ์อักษร จะได้มีปัญหากันในภายภาคหน้านะคะ ในเรื่องการลงทุน เพราะบางที ถ้าคนใกล้ตัวคุณมาชวนลงทุนบางทีพี่น้องคุณเองชวนลงทุนอะไรมันก็ปฏิเสธยากใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ต้องดูนะ ก็ทำเป็น สัญญาให้เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็แจกกันคนละชุด เวลาถึงเวลานั้นถ้ามีการก็ได้ ธุรกิจมันดี แล้วเวลาแบ่งโปะออกก็แบ่ง ผลกำไรเนี่ย มันจะได้มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ หรือบางที การกู้ยืมเห็นไหม บางทีการกู้ยืมเงินเนี่ย น้าพูดเลยว่าถ้าในกรณีที่เรา ถ้าเป็นญาติพี่น้องเราขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณให้เขาได้โดยที่คุณไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะ ให้เขาเถอะ จะได้มีปัญหากันในเรื่องไปทวงคืนกันทีหลัง แต่ถ้าคุณไม่มีจริงๆ บางคนน่ะสามารถให้เขาได้แค่พอประมาณ อย่างเช่นบางคนเนี่ย อาจจะมีญาติพี่น้องคุณมายืมเงินสัก 5,000 คุณก็ให้เขาไม่ได้ คุณมีได้แค่ 2,000 อย่างเงี้ย อันเนี้ยคุณก็ให้เขาไปก็ได้ ถ้าคุณอยากช่วยเขา แต่ทีนี้บางทีการที่เราช่วยเขาน้อยมันก็จะมีว่า มีเสียงต่อว่ากลับมาใช่ไหม มีเสียงบ่นว่าทำไมช่วยแค่นี้อะไรอย่างงี้ หาว่าเรางกมั่งหาจริงไหม อันนี้คือนะไม่รู้นะ แต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะช่วยเขาได้พอประมาณเนี้ย คุณก็บอกว่าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเขาอยากจะด่าอยากจะบ่นอะไรก็ปล่อยเขาไป คุณไม่ต้องไปตอบโต้ ไอ้ปัญหามันก็จะไปเกิดขึ้นได้เหมือนกัน หรือ เราเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะบ่นเขาเหมือนกันว่า เฮ้ยทำไมใช้เงินเปลืองมายืมเงินอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย อันนี้ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปว่าใครเขาค่ะ เพราะถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริงๆเขาคงไม่มายืมเงินคุณเนาะอันนี้ก็ต้องดูนะ เพราะว่า อย่าลืมนะชาวราศีพฤษภแต่ละท่านน่ะ ประชาชนเนี่ยเขาจะ เยอะ มีคนที่เกิดราศีพฤษภมันมีเยอะอะเอาพูดง่ายๆ100 คนเนี่ยก็ต้องมีพฤษภที่เป็นคนรวยกับพฤษภที่เป็นคนที่ฐานะปานกลางเห็นไหมคะมันจะมีหลากหลายอะแล้วถ้าคือก็แยกไปอีกบางคนก็อาจจะไปอยู่อีก พฤษภที่แบบ หาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยมันก็จะมีแต่ละมุมมองอะว่า เป็นยังไงนั่นก็เลยว่าคุณก็ดูไปตามสถานการณ์ของทุกคนกันแต่ทีนี้ มันก็จะเป็นว่า ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงบางที การให้คนอื่นยืมเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะทวงคืนยากเอาพูดง่ายๆแล้วทีนี้พอวันที่26 กุมภาพันธ์ไปเนี่ยดาวอังคารโคจร มนคือการเดินช้าหรือถึงหยุดนิ่งน่าคิดว่าหลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์ไปเนี่ย ถ้าใครมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการเงินหรือ เขาเรียกว่า มีคนมายุ่งวุ่นวายกับเงินคุณเองก็ได้หรือคู่ครองคุณเนี่ยอาจจะให้เงินคุณเนี่ยช้าไปบ้างอย่างเงี้ย อันเนี้ย ใจเย็นๆค่ะรอนิดนึง ถ้าเรารอได้ไม่ใจร้อนนะคิดว่าไอ้เรื่องปัญหาการเงินเนี่ยมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะก็มีแค่นี้ค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภเดี๋ยวราศีต่อไปเป็นชาวราศีกันนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ราศีกันกันบ้างค่ะวันที่ 25 มกราคมเนี่ยดาวอังคารจะโคจรถอยหลังจากราศีกรกฎไปที่ราศีมิถุนทีนี้อยู่ที่แล้วดาวเจ้าเรือนราศีมิถุนคือดาวพุธอังคารอยู่ในเรือนพุธเนี่ยเรียกว่าคู่ขัดแย้งคู่วิวาทะคู่วิวาท เราก็มองว่า ของชาวราศีกันน่ะ เป็นเรื่องอะไรแล้วทีเนี้ย จะอยู่ตรงนี้นะดาวอังคารอยู่ที่ราศีมิถุนจนถึงวันที่ 1 เมษายน 2568 นะคะ ของคุณเป็นเรื่องอะไรของคุณเป็นเรื่องของสาชะกับคำว่ามรณะอยู่ในเรือนกัมมะ เราก็มองว่า จะบอกว่า บางคนเนี่ย ขออธิบายคำว่าสาช้าหน่อยนะคะสาช้าเนี่ยมันจะหมายถึงเพื่อนฝูงก็ได้ คนรอบตัวสังคมรอบตัวคุณเองการ connection การติดต่อสื่อสารรวมถึงการ ก็ได้ ออนไลน์ทั้งหมดแล้วก็การเดินทางก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ ประชาชน หรือ มหาชนก็ได้ทีนี้ อยู่เรือนกรรมะของคุณเนี่ย บางคนเนี่ยก็จะมีเพื่อนฝูง เข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ย ถ้าการงานคุณเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับ ลูกค้า เนี่ยสาช้าก็หมายถึงลูกค้าเหมือนกันจะเข้ามาในลักษณะไหนที่เข้ามาในลักษณะนี้ เห็นไหมว่าอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งนะเมื่อกี้คือว่าเขาอาจจะมาติด จะได้ มา อาจจะเข้ามาติงานคุณเองก็ได้ คือถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นเช่น ถ้าคุณเป็นร้านอาหารสมมุตินะงานคุณเป็นร้านอาหารเนี่ย คุณอาจจะมีลูกค้าเข้ามาติเตียนเรื่องร้านอาหารคุณเองว่า อาจจะติเตียนในเรื่องอะไรล่ะ อาจจะติเตียนเรื่องว่า ลูกจ้างคุณเนี่ยพูดจาไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้ว่า ลูกจ้างเราพูดจาไม่ดีเรื่องอะไรหรือแม้กระทั่งถ้าคนทำสื่อออนไลน์เองสมมุติว่าคุณมีแอดมินเนี่ย แอดมินคุณเนี่ยประชาชนเนี่ยสาธารณะคือประชาชนหรือมหาชนพวกลูกค้าเนี่ย เขาอาจจะคุยกับแอดมินคุณเนี่ยอาจจะพูดจาไม่ดีและแอดมินคุณใจร้อนไปหน่อย ตอบกลับไปทันควันอะไรเงี้ย คือ มันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นั่นถึงบอกว่าทุกอย่างอะ อะไรที่เกี่ยวกับงานของคุณเองอะใครเข้ามาติงานคุณอะไรคุณก็รับฟังไว้หน่อยแล้วคุณก็มาปรับปรุงเป็นปรับปรุงแก้ไขก็ได้ค่ะ มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นเนาะหรือแม้กระทั่งที่บอกว่าจะมีเพื่อนคุณนะเข้ามาช่วยเรื่องการงานเนี่ยบางทีก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกับคุณเองก็ได้นะ น้ามองว่าถ้าไม่มีความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรจากตัวคุณเองอะคุณก็รับฟังไว้แล้วคุณก็เอามา นั่งพิจารณาดูค่ะว่า ความคิดเห็นของเพื่อนเราเนี่ยเป็นยังไงมันมีข้อเสียข้อดีข้อเสียยังไงและตัวของคุณเองอะมีข้อดีข้อเสียยังไงเอามา ก็ได้มาปรับกันค่ะเผื่อบางทีมันอาจจะได้ความคิดที่ดีหนึ่งความคิดขึ้นมานะอันนี้ต้องไปดูแต่คนนะตามหน้าการเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการงานอยู่แล้วล่ะ แล้วทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่ในกัมมะใช่ไหมคะเรามองในมุมบวกกันนะจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งทำให้การงานคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนหรือมีเกณฑ์ห่าง เกิดขึ้น ทีเนี้ยของแต่ละคนนะก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะ ว่า จะเป็นอะไรก็ต้องไปดูตามหน้างานแต่ละคน แล้วก็มองว่าบางคนเนี่ย ใครที่ทำงานในพวก ต่างถิ่นต่างแดนเองแหละ หรือคนที่ทำธุรกิจ ต่างประเทศ ธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตายธุรกิจพวก งานประกันต่างๆเนี่ยพวกงานรับเหมาที่ต้องเดินทางไป รับเหมาที่นู่นที่นี่เนี่ย อันนี้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของนี้ก่อน เอกสารสัญญา เพราะอย่างเงี้ยเป็นคู่ขัดแย้งคุณดูให้ดีๆเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ย เราอะจะเสียเปรียบเขาไหมนะคะคือก็ต้องดูนะหรือเรื่องการจ่ายเช็คเนี่ยเขาไปรับเหมาอะไรเขาหรืออะไรเงี้ยเขาจ่ายเช็คมาเช็คเขาเด้งหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะรวมถึงคำพูดการเจรจาต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเพราะอยู่ในเรื่องคู่ขัดแย้งอย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่ว่าเราเจอคนที่พูดไม่ดีก็ได้หรือเราเองไปพูดไม่ดีใส่เขาเองก็ได้เหมือนกัน ทุกอย่างว่าขอให้ หลักหรือต้องอดทนก่อนอย่าใจร้อนอย่างเงี้ยนะคิดว่าปัญหาต่างๆโดยจากการคลี่คลายไปทางที่ดีได้แต่ถ้าเรามองดูมุมลบบ้าง มรณะก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัยคือใครล่ะ มองว่า งานของคุณเนี่ย ก็เป็นตัวเนี่ยตัวเขาเรียก บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเป็นปัญหาอุปสรรคกับเรื่องการงานของคุณ สมมุติเช่น ตอนที่ทางเชียงรายน้ำท่วมใช่ไหมคะอย่างเงี้ย มีน้ำท่วมทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ไม่สามารถทำงาน สมมติคุณไปรับเหมาเงี้ย น้ำท่วมเชียงราย คุณก็ทำงานคุณเองไม่ได้เหมือนกันเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือคุณไม่สบายก็ได้ ไม่สบายเราก็ไม่สามารถไปทำงานได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่นะมองว่าในทุกอย่างเนี่ย เป็นเรื่องของ แต่ละสถานการณ์ที่ทุกคนจะเจอ ถ้าเราไม่สบายเนี่ยเราไปทำงานบางทีไม่สบายเนี่ย เราเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรบ้าง อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไมเกรนเอง ศีรษะ ใบหน้า ก็ต้องระมัดระวัง ออฟฟิศซินโดรม เรื่องของแขนปากท้องกระเพาะ บางทีท้องเสียเราก็ไปทำงานไม่ได้เห็นไหมคะ มันก็อาจจะมีแล้วแต่แต่ละคนนะ แต่ทีนี้ว่า น้ามองว่าตรงนี้ว่าทุกคนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดี ทำอะไรก็ขอให้ อย่ารีบร้อน เนี่ยมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ รวมทั้งคนที่มีการงานอาชีพคุณอย่างเป็นคนพวกช่าง ก่อสร้างต่างๆเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึง บางทีถ้ามันอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง หรืออย่างคุณเป็นพ่อครัว คุณรีบร้อนเนี่ย รีบๆหั่นของมีดบาดมือเงี้ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนะคะ เพราะว่า ดาวอังคารคุณเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ อย่างเงี้ย ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง อุบัติเนี่ยแหละ เรื่องเจ็บตัว แล้วทีนี้พอวันที่ 26 กุมภาพันธ์ไปเนี่ย ดาวอังคารน่ะโคจร มนคือการเดินช้าถึงหยุดนิ่ง นะคิดว่าอะไรของคุณที่เกิดปัญหาหลังวันที่ 20 กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ย จะมีการแก้ไขปัญหาได้ช้าก็ได้นะ หรือ ถ้าเราไม่สบายเนี่ย เราอาจจะหายช้าก็ได้ค่ะ จะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาหน่อยนึง แต่ให้ใจเย็นๆ เดี๋ยว มันก็จะรักษาได้ตามปกติแหละ แต่เพียงว่ามันอาจจะรักษาช้า อย่างเช่นปกติ สมมติคุณท้องเสีย ปกติเนี่ย กินยาอะไรนะ 2 วันก็หายเลยใช่ไหม คราวนี้มันอาจจะเป็นนานหน่อยก็ได้ ก็ต้องดูแต่ละอาการของทุกคนว่าเป็นยังไง เป็นมากเป็นน้อยนะคะ แต่ทุกอย่างอ่ะ ก็ขอให้ใจเย็นแหละ ให้อดทนนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ฝากไว้นิดนึง จะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องสุขภาพเนี่ย อดทนหน่อย เดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับชาวราศีกันเนาะ ก็ตามคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอ ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ